วันนี้แม่เมย์พิกกี้ทูยูอยู่ที่หาดบ้านธงนะคะอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะ ที่นี่นะคะ ทะเลสวยคนน้อยมาก บริเวณนี้ก็จะมีจุดกางเต็นท์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบกางเต็นท์แนะนำให้มาเลย จุดนี้ลมเย็นอากาศค่อนข้างดีนะคะ ไม่ห่างไกลจากตัวเมืองชุมพรเท่าไหร่นะ จุดนี้นะคะจะมีร้านกาแฟขี้ชะมดขายนะคะ แล้วก็จะมีต้นสนมากมายเลย บรรยากาศเย็นสบายน้ำค่อนข้างใสนะคะ แนะนำเลยอีกที่หนึ่งต่อไปจะเป็นหาดเนินทรายนะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่ทรายนะคะ พัดกันมากองนะคะทำให้ทำเป็นจุดชมวิวนะคะ อันนี้เขาก็เพิ่งสร้างไม่นานสวยมาก เราขึ้นจากถนนใหญ่นะคะ ก็จะลงไปที่ชายหาดทะเลได้อีกฝั่งหนึ่งเป็นจุดชมวิวแล้วก็จุดถ่ายรูปสวยๆเลยตรงนี้ เด็กชอบมาก บริเวณนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหาดนะคะ หาดทุ่งทราย บริเวณนี้เป็นจุดที่เราชอบที่สุดเลย จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะนะคะ มีเรือให้ขับด้วย สวยมากๆ เราก็ได้แวะเล่นน้ำกันนะคะ เด็กชอบฟินมาก ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาเที่ยวทะเลอีกนะ